สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ซีรีส์คิดดังๆในภาษาไทย Daily Vlog วันนี้มีปัญหาแปลกแปลกนะครับว่าbackground ไม่ใช่เป็น background แล้ว background เป็น foreground ก็ เห็นผมไม่ได้ แปลก เพราะว่า เมื่อกี้ ใช้ Zoom มีชั้นเรียนออนไลน์กับครูใน Zoom ไม่ไม่นาน ก็สอง หนึ่งสองประมาณสองชั่วโมงที่แล้ว เราก็ไม่มีปัญหา แต่ตอนนี้เกิดปัญหาไม่แน่ใจทำไม อืมโอ้ กลับมาแล้ว <laughs> โอเคมารู้ว่าจะ คอมพิวเตอร์มีปัญหาไหม หรือเกี่ยวกับซอฟต์แวร์เกี่ยวกับ Zoom ไหม ไม่แน่ใจ โอเค สวัสดีครับ โอเคสำหรับวันนี้ไม่ค่อยมีเรื่องที่จะพูดถึง แค่ อืม ก็น่าจะ พูดกับเรื่อง chunking อีกครั้ง นี่เป็น เรื่องที่ครู ของผมมาสอน หลายๆครั้งแล้วก็ นี่เป็น สิ่งที่เขาจะเน้น ในการ สอน คนใน ระดับ กลาง นะครับก็ intermediate ระดับ intermediate ก็จะต้อง คิดถึง chunking แล้วก็อีกนิดหนึ่งอย่างแปลว่าเออคืออะไรคือ เรียกว่าก็ syllable ต้อง ถ้ามี syllable ก็ อ่าแบบไหนไม่รู้ ภาษา ภาษา ก็ไม่ต้องพูดภาษา ภาษาแต่พูดภาษาได้ ก็แปลว่า ถ้ามีสอง syllable ก็ syllable สุดท้ายและ syllable ที่สองเป็น syllable ที่ต้องเน้น สาแต่ว่า syllable ก่อน syllable ที่หนึ่ง ไม่ต้อง เน้นแค่พูดเร็วๆ ไม่ต้องออกเสียง ชัดมากแค่ภาภาษาภาษา ไม่ต้องไม่ต้องพูดภาษา นะครับ แล้วก็อืมตอนตอนเรียนกับครูคนนี้ เราจะเอาประโยคทั้งหมดแล้วก็ แยกออกเป็นชั้น ก็มีหนึ่งชั้น ก็2ถึง4หรือ5คำ แล้วก็จะฝึกพูด โอเคหนึ่ง chunk อีกหนึ่ง chunk อีกหนึ่ง chunk แล้วก็เล่าหลังจาก พูดแต่ละ chunk แต่ละส่วนของคำที่ ก็กลับมาผสมเป็นหนึ่งประโยคอีกครั้ง แต่ว่าถ้าอยาก เอาความรู้สึกใส่ใน ประโยคนี้ตอนพูดก็ แยกออกเป็น chunk อีกครั้งได้ เช่นจะพูดเด แล้วก็หยุดแป๊บเดียวรอก็พูดอีกหนึ่ง chunk แล้วก็รอ แบบนั้นนะครับ ก็ เป็นวิธีน่าสนใจ วิธีพิเศษแล้วก็น่าสนใจมาก โอเคสำหรับวันนี้น่าจะพอแล้วนะครับ ขอบคุณที่มาดูวิดีโอของผมวันนี้ แล้วก็ผมจะเจอกับคุณในวิดีโอพรุ่งนี้นะครับ ขอบคุณครับ